สวัสดีครับผม
เอาละค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อพี่น้อง หลังจากที่คั่นโฆษณาเชียร์มวยพี่น้อง เกิดหยังขึ้น โบกมืออำลา ขึ้นคือบ่ขึ้น โอ้ น้ำละ โอ้ น้ำท่วมแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำออก โอ้ ลุ้นระทึกพี่น้อง น้ำออกเลย โอ้ โคลนล้วนๆ ดินยุบแล้วพี่น้อง ออกน้ำตลอดเวลาเลย ดินน่วมแล้ว จารย์ชูถอยละ ถอยไปตั้งหลัก เยอะ เริ่มโยกบ่ได้เด้บาดนี้ เอา เอา เห็นได ยูทูบเบอร์อ้อมแล้วพี่น้อง ตอนนี้ยูทูบเบอร์อ้อมแล้ว เอา จารย์ชู จารย์ชูไหวบ่ จารย์ชูไหวบ่ เอา ขึ้นไม่ขึ้น ไป ไป โอ้ เอา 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 จารย์ชูไหวบ่ จารย์ชู โอ้ย ขนหัวลุกแล้วพี่น้อง คอยลุ้น โอ้ จารย์ชูหมดแรงก่อน เบรก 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ มีลุ้น มีลุ้น กองเชียร์เต็มขอบสนามเลยพี่น้อง พักเบรก โอ้ พักยก โอ้ น้ำออก พักยก ตักขี้ตมออกก่อน เอา ทางนี้ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว ไปเร็วๆ เร็วๆ มวยขึ้นเวทีแล้ว ทั้งถ่ายคลิปทั้งเบิ่งมวยพี่น้อง ลุ้นขนาดเลย ป๋าชาติ เบิ่งน้ำติล่ะ น้ำเบิ่งไหลติล่ะ จารย์ชูสุดยอดมาก มุมไผมุมมันพี่น้อง มักมุมใดเลือกเบิ่งเลย ตอนนี้ก็ช่วยกันตักโคลนอยู่นะคะ หรือบ้านเอิ้นตักขี้ตม ดิ้นหลายบ่ดีเด้หัวหน้า เสียว
ขยับตัวตักโคลนอีกแล้วครับ ดูน้ำดูโคลนครับ เยอะเลยครับตอนนี้
ออกเรื่อยๆ เลย
ม่วงหมดแล้วครับ ยิ่งโยกยิ่งลง ยิ่งขยับยิ่งลงหนัก เข้าตำราหรือเปล่า
ตอนนี้เงียบมิดพี่น้อง เงียบมิดอิหยังวะติ ตักขี้ดินแล้วก็แล้ว วางแผนก่อน คิดว่าสิเอาจั่งใด เขาเจ้าอะคิดอยู่ว่าย้านเอาบ่ขึ้น
อาจจะเป็นที่แรงปะทะด้วยนะครับผม น้ำหนักตัวไม่เท่ากัน เหมือนมวย
เพราะว่า เอาเว้าเรื่องมวยแล้วบัดนี้
น้ำหนักตัวไม่เท่ากัน ชกกันไม่ได้ครับ ยังไงค่อยตามกันต่อช่วงต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นิ่งค่ะ <coughs> ขุดหลายรอบแล้วพี่น้อง ขุดจนดินเบิ่งเละตุ้มเป๊ะแล้ว ดึงแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่เป็นผล เพราะว่าน้ำหนักรถคันนี้มันก็หนักกว่าคันดึงเนาะ เงียบกริบพี่น้องตอนนี้ เอาจั่งใดต่อ จารย์ชู กำลังเจรจาค่ะตอนนี้ ระหว่างรถแบ็คโฮสองคัน เจรจากันว่าจะเอายังไง เอาละ ติดเครื่องแล้ว แต่ไม่รู้นะว่าคำตอบคืออะไร เบิ่งไปนำกันล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวแน่ แต่ขึ้นบ่ขึ้น อันนี้ก็ลุ้นเบิ่ง เนี่ย แค่โยกโตมันก็ยุบแล้วอะ ลงไปเรื่อยแล้ว วุ้นว่าระดับสายตาที่วุ้นเบิ่ง เอา เอา เกิดอะไรขึ้น น้ำเข้าเครื่องแล้ว เอา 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 งานเข้า น้ำเข้าแล้วพี่น้องวันนี้ งานเข้า
งานเข้าบ่จ้า ฮะ งานเข้าบ่จ้า
เป็นอีหยัง งึดหลาย ส่งอีกโดนอยู่ดอกพี่น้อง สงสัยสิได้ปิดคลิปไว้ลุ้นคลิปหน้า อย่าด่ากันเด้อ <laughs> มันโดนโพด แบตข่อยสิเบิด บัดยามพอเขาดึงรถขึ้นบ่ได้ถ่ายนำเขาซ้ำ ไม้ก็บ่พอ เพราะว่าไม้เอามาฮองคันน้อยไว้เบิดแล้ว คันน้อยมันตาย ก็เลยย้ายคันน้อยออกบ่ได้ ไม้มันอยู่หั่นเบิด สรุป ภารกิจนี้อีกยาวไกลพี่น้อง ไว้ลุ้นกันต่อคลิปหน้าเนาะ <laughs> ห่มใหญ่กว่าคน ฮะ เอามา เขารอบคอบ เจ้าของต้องยกความดีให้เขา ป๋าเห็นสายชาร์จหนูอย่าตกใจนะ มันสายขาด เละตุ้มเป๊ะเลย แต่มันใช้ได้ <laughs> เบิ่งสายชาร์จ เดี๋ยวให้เบิ่งแน่ ใส่
ใส่ ใส่ เอาผ้าแหว่งมาเร็วๆ
คือสู้ชีวิตแท้ วูนอยู่ในถุง ป๋าแล่นป๋า ป๋าสู้เขา เอาแล่นแล่นป๋า <laughs> ป๋าชาติ ป๋าชาติ ม่วนกุบพี่น้อง คลิปนี้อีกโดนอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่งจากสภาพแล้วมันบ่ทันได้โยปานใด แล้วน้ำก็ออกเรื่อยๆ คลิปนี้อีกยาวไกลพี่น้อง จารย์ชูลุยอย่างเดียว ไปพ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ